เป็นเด็กเขาห้ามยืนค้ำหัวผู้ใหญ่นะคุณ กว่าจะหาท่าได้นะคะลูกชาย พื้นที่มันคับแคบนะพ่อว่าผมจะนั่งได้ผมต้องขยับหน่อย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณพ่อใส่กระดิ่งให้กับสุดหล่อ นั่นก็แสดงว่าจะต้องมีการเดินออกกำลังกายหรือว่ามีงานพิเศษอะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่าพ่อจะพาน้องขุนไปไหนเนาะ พาเขาเดินออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายหน่อย มาน้องขุนมาเอาคะแนนไปซื้อขนมเร็ว มาคุณมา
ไป เจ็บ เจ็บมา เจ็บเอาขอบคุณครับก่อนเสียงดังๆครับเสียงดังๆครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว มานี่เร็วลูกเร็วคุณ มา
อ้าวเอาไปให้คุณพ่อ
เอาไปพ่อเร็ว ไปเราจะไปซื้อขนมกัน ไปซื้อขนมกันนะครับ เอาคะแนนมาให้พ่อเร็วลูกเร็วมา
จะไป
นี่ อ้าวคุณพ่อ พาคุณไปซื้อขนมหน่อย นี่ครับต้องขอบพระคุณ FC ใจดีนะครับพี่กุ๊กนะครับที่ให้ค่าขนมดูยัดนะครับ นี่ดูยัดใส่มือนะครับผมนี่ นี่เอารับเถอะพ่อพาผมไปหน่อยนะครับนี่นะครับ เย็บเย็บได้
ไปกันเลยค่ะ ได้ตะกร้าแล้ว โอ้เร็วมากเร็วมากค่ะโอ้ ได้ตะกร้าแล้วเร็วมากคุณ น้องคุณจะรีบไปไหนน่ะน้องคุณ วิ่งไม่ทันแล้วค่ะ มา เขาจะวิ่งแข่งนะคะ คุณไม่ยอม
ลงบนโอ้สูง ลงบน นี่นี่นี่มานี่มานี่
เขาว่างแล้ว
ว่างครับ
ลง
เดี๋ยวนั่งรอแม่ค้าก่อนแม่ค้ากำลัง ขายของก่อนนะคะ วันนี้น้องขุนจะเอาอะไรเนาะ
ไปตะมิวกล่องนี่ก่อน
นี่แม่
สร้างนะ ธรรมดาก็ได้
เดี๋ยวรอก่อนเนอะ เอาเปิดออกจากขวดได้ค่ะเปิดฝาเดี๋ยวให้
เปิด
พอดีเขาอยากป้อนไวตามิลให้น้องขุนนะคะนี่ขนมข้าวโพดไหมจ๊ะ
ครับขอบคุณครับขอเสียงดังๆครับเร็วขอบคุณครับ
เอาแต่ซื้อที
เสียง
<laughs> ไม่มีเสียง จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ค้ากำลังเช็คให้ เอาขนมข้าวโพด300ค่ะ
อร่อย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 
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะตามคิวเนาะน้องขุน
นี่ แน่
แน่แน่แน่
อย่ามือล้วงอย่าล้วงอย่าล้วง
เดี๋ยวแม่ค้ากำลังหนุนน้ำขนมข้าวโพดให้อยู่เนาะวันนี้ขุนมาเยอะ
รอครับรอครับ
ได้ยินเสียงแม่ค้าถือขนมมาแล้วค่ะลุกขึ้นเลยรู้แล้วว่าจะได้แล้ว เอา
300ได้เนาะ
เดี๋ยวเอา
จ้า
ไป เดี๋ยวนี่เชือกวะ
เชือก
เดี๋ยวเอาเชือกให้คุณเก็บไปนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะเอาใส่ตะกร้าไม่ได้ตะกร้าเล็กนะครับผม
ไม่ได้ เอาขนมแล้วจ่ายคะแนนเขายังขุน
เอาคะแนนจ่ายก่อน เดี๋ยว
มัดเลยนี่ละ
เดี๋ยวผมมัดเอง
จ้า ได้ไปรักมาให้
ใจ
คะแนนจ่ายไหมคะ 300คะแนนขอบคุณ
เจ็บ เจ็บสูง
แม่กุ๊กนะครับขอบคุณแม่กุ๊กนะคะเดี๋ยวรอรับเงินทอนด้วยนะขุน
ครับ เดี๋ยวรอเงินทอนก่อนลูกรอเงินทอนก่อนนะครับเจ็บ
เก็บเงินทอนเอาไว้ซื้อวันหลังด้วย <laughs> ขอบคุณครับอีก
เจ็บ มานี่ เรียน
ถอยออกถอยออกมาเอาเงินมาให้แม่
รอ เอาให้คุณแม่ให้คุณแม่ไป
เอามาให้แม่ค่ะเดี๋ยวแม่เก็บไว้เองไปเดี๋ยวรอขนมก่อน
เดี๋ยวรอเอาขนมนะครับ
ใส่ได้อยู่แล้ว
รอขนมก่อนครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อมัดให้นะคะจนพ่อจะมัดแบบไหนเนาะ
พ่อมัดก่อนนะครับ
กินเองต้องหิ้วไปเองนะคะ
นี่
หิวแล้วหิวแล้ว <laughs> เอาควานกิ่งค่ะ นี่ควานกิ่งมาจากไหนควานกิ่ง
มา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  มาเร็ว
ควานกิ่งได้อะไรเดี๋ยวพาไปดูควานกิ่งได้อะไรคะ
ก้นครับก้นแล้ว
โอ้อยากเช็คโอ้เห็ดตับเต่าค่ะควานกิ่งได้เห็ดตับเต่าค่ะ
มากินไม่ได้ถอยถอยถอย
น้องขุนกินไม่ได้คุณหิว
ถอย
ได้เยอะเลยนะคะ
สำรวจปลาครับสำรวจปลา
นี่ค่ะ ออกไปสำรวจป่ามานี่ค่ะโอ้
สำรวจ สำรวจสำรวจ
วันนี้
เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธถือนะครับ
โชคดี อ๋อตะกร้าจะให้เอิร์ธถือหรือยังไง
ตะกร้าให้เอิร์ธถือครับผม
แล้วคุณจะถืออันไหน
ผมก็จะถือ นี่ครับ
อ๋อ
จะถือนี่ครับ
น้องขุนถือถุง
ไหนน้องเอิร์ธอยู่ไหนน้องเอิร์ธ
น้องขุนถือถุง
เอาน้องออโต้มาเอาเร็วน้องออโต้
เดี๋ยวคุณพ่อ นั่นแหละถือคุณพ่อถือก็ได้
เดี๋ยวให้ออโต้ถือไปนะครับ
โอเคค่ะออโต้ช่วยถือ
เอามามามา
อ้าว
มา
ไป นู่นขนมไปแล้วค่ะ
เจ็บ เจ็บเร็ว
เก็บน้องขุนบอกไม่เคยถือแบบนี้เลยพ่อเขาหิ้วยังไงอ้าว
เจ็บ เจ็บถุงเจ็บถุงมาไป ถุง
ไปเลย
ถุง
ไปเลยค่ะได้แล้ว
ไป ถุงบน
มาแล้วค่ะมาแล้ว
โอ้ย เดินเบาๆลูกเดินเบาๆ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนคุณ
โอ้ยเดินเบาๆลูก
วันนี้ได้ขนมเยอะเลยค่ะ
เดินมา
ดูนะคะจะเอาขนมไปไหนเนาะ ไปแล้วไปแล้ว โหรีบมากเลยค่ะน้องขุน
มานี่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 แล้ว
เอาไปที่หลักโอ้ไม่ใช่คุณบอกไม่ใช่ ปกติพ่อจะพามากินตรงนี้ ตรงร่มนะคะต้องกินตรงร่ม เพราะว่าถ้าช่วงสายหลักน้องขุนจะแดดส่องวางไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวกินในเข่งก่อนเนาะ กินในตะกร้าก่อน
มา นี่
กินขนมมาถึงเราก็กินนะคะนั่งลงใจเย็นๆพักผ่อนให้คุณแม่พักผ่อนด้วย วิ่งตามลูกชายสิคะ ได้ขนมห่อใหญ่แล้ววิ่งไม่รอพ่อกับแม่เลย คุณบอกพาคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกาย คุณพ่อก็วิ่งคุณแม่ก็วิ่งค่ะ
มา เนี่ยเร็ว อร่อยไหมครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเสียงแล้วนะ
ขอบคุณขนมแม่กุ๊กนะครับ ก็จะได้ทานไปเรื่อยๆเนาะแต่จะไม่ให้ทานเยอะนะคะเดี๋ยวอ้วน
อร่อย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 นะครับ
ดูดูดูเอียงหน้าเอียงตา ชะไม้ ชะไม้ชายตาหมันไส้คุณ
ไม่ขาดครับ
เร็วน้อย สงสัยมากเลยค่ะคุณพ่อเขามีรอยฉีกให้ไม่ใช่เหรอคะหรือยังไง
ครับ ก็ฉีกอยู่ครับมือผมลื่นครับ
อ๋อมือลื่น
เอา
คุณพ่อเอาขนมให้น้องขุนแล้วมือลื่น
เนี่ย
แกะไม่ได้
ไปไหน
คุณจะไปไหนครับ คุณบอกคุณขอยิงครับคุณคึกมาก
เอานั่งลงอย่ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่นั่งลงเร็ว
นั่งลงหน่อยพ่อ
นั่งลงนอนลง
เขาไม่ให้ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่นั่งลงเลย
นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็ว นอน
ใครไม่นอนไม่ให้กินขนม
ปวดอึครับ
โอ้
ปวดอึก็เลยลุกขึ้นนะครับผม
เขาจะบอกว่าแล้วพ่อจะให้ขุนนั่งอื้อล่ะคะ ขุนไม่ใช่คน ขุนนั่งอื้อไม่ได้ พ่อนี่ไม่รู้เรื่องเลยพ่อกับแม่ไม่รู้เรื่องเลย อร่อยไหมครับขุน
นะ
อันนั้นหมดแล้ว เขาเวลาเราให้เขาหมดแล้วเขาจะกินเหมือนเขาจะกินผงๆที่มันอยู่ในห่อหรือเปล่าพี่รัก เร็วพ่อเร็ว
เอานอนลงอย่ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่นอนลงเร็วนอน แอบลงแอบลงนอน ลงลงดีๆลงดีๆลง ลง ลงดีๆนอนลงลงดีๆเร็วลงดีๆนอนลงนอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็ว นอน
โอ้หาท่านอนก่อน
นอนลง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 ดีลงลง ลง ลงดี
เป็นเด็กเขาห้ามยืนค้ำหัวผู้ใหญ่นะคุณ กว่าจะหาท่าได้นะคะลูกชาย พื้นที่มันคับแคบนะพ่อว่าผมจะนั่งได้ผมต้องขยับหน่อย
อ้าวอายอยอายอย อายอยอายอย นั่งนั่งยืนยืนนั่งนั่งยืนยืนนะครับ
เขาเป็นช้างที่ไม่นิ่งอยู่แล้วค่ะน้องขุน เหมือนเวลาเขานอนเขาก็นอนแป๊บเดียวแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเล่นกับเราแล้วเขาก็นอนบางทีเขาอยากนอนเขาก็นอน เป็นนิสัยส่วนตัวของเขาค่ะ แต่เวลานั่งรอขนมหน้าร้านค้าทำไมนั่งรอได้นั่งไม่มีลุกเลย เดี๋ยวพาไปดูให้กินของหวานๆ เร็วๆหน่อยพ่อคุณหิวแล้วครับ
หมดแล
หมด้แล้วค่ะ
ว เอาขอบคุณครับขาสวยๆครับสวัสดีครับขาสวยๆเอาลงนิดขาสวยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับสวยๆครับ ครับสวยๆก่อนครับครับสวยๆ
นี่
ครับสวยๆ
<laughs> โอ้มีเปลี่ยนขาด้วย
เปลี่ยนขาด้วยครับเอาจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บจุ๊บเอาหอมหอมหอมแก้มรักกันรักกันรักกัน
มีอีกไหมมีอีกโอ้นี่ไงอันนี้ไงพ่อไม่แกะเหรออันนี้ไง
เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเย็นเอารักกันก่อนหอม
ไว้กินวันหลังด้วยน้องขุน
หอมจุ๊บจุ๊บก่อน เอาจุ๊บสูงจุ๊บจุ๊บหอมพ่อก่อนเอาจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บ
โอ้เขาบอกจะจุ๊บพ่อจุ๊บอากาศดีกว่า
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เอาจุ๊บแก้มนี่แก้มแก้มแก้มเอาจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยสะบัดนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
จุ๊บอากาศดีกว่าจะให้จุ๊บพ่อ ไม่เอาขนมให้ขุนไม่จูบนะ
ว่า เสร็จแล้วก็เข้าหลักนะครับคุณพ่อจะไปทำงานต่อนะครับคุณลูกครับ
เข้าหลักเลยค่ะคุณพ่อน้อยใจแล้วไม่จูบคุณพ่อ
เอาขอบคุณแม่กุ๊กก่อนแล้วก็ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราด้วยครับครับสวัสดีครับก่อน
นี่ทางนี้คุณแม่อยู่ทางนี้
เอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวยๆ
มองตามขนม
ครับเสียงดังๆครับ ครับสวยๆดีๆก่อนเก็บไป เก็บไป
ก็ฉี่น้องขุนไง สงสัยว่าฉี่ใครมาอยู่ตรงนี้
มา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  มามา
ปะเข้าหลักปะ
มาเอาขอบคุณครับแม่ FC ก่อนครับเร็วครับสวยๆครับ
เสียงนี่เนาะ
มาลูกมา
พ่อฉี่ใครไม่รู้พ่อ เนี่ยฉี่ใครไม่รู้อะดม เอามาดมแล้ว ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC ใหม่ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องนะคะช่องช้างวัฒนธรรมค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ